ไหว้พระข้างในนะ
และถ้ามองจากอาคารตรงนี้ไป เราจะเห็นเจ้าแม่กวน
กระโปรงยาวคลุมเข่าแบบนี้นะคะ
Problem.
ของกำนันจากท่านรอง สวัสดีค่ะ ทุกคน พบกับอูนะคะ ในช่องเที่ยวไปลืมไปกับอุ๊ไซเมอร์เลยค่ะ วันนี้พาไปเที่ยวนะคะ ที่วัดโฝวกวงเซินค่ะ
โห
โห โฝวกวงซัน ไปไหว้พระขอพรกันนะคะ เดี๋ยวตามอูมาเลยค่ะ
วัดนี้อยู่ที่คู้บอนคลองสามวาค่ะ มาตาม Google Map ได้เลยนะคะ
เข้ามาถึงข้างในแล้วค่ะสำหรับที่นี่เนี่ยจะมีข้อเอ่อต้องปฏิบัตินะคะ ก็คือห้ามใส่เสื้อแขนกุดนะคะ วันนี้ใส่เป็นเป็นเดรสแขนกุดมาก็ต้องมีเสื้อคลุมแบบนี้นะคะ ส่วนกระโปรงเนี่ยเอ่อถ้าใส่กระโปรงเนี่ยจะต้องยาวนะคะ เขาก็จะดูว่ายาวขนาดไหน เราก็ต้องลงรถไปให้เอ่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะคะ กระโปรงยาวคลุมเข่าแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถที่จะเข้ามาที่นี่ได้นะคะ แล้วก็จะต้องใส่แมสนะคะ ป้องกันไว้ด้วย กำลังเดินเข้าไป ที่ทางเข้าด้านหน้าค่ะ ส่วนด้านหลังคือเป็นอาคาร เป็นเจดีย์สูงนะคะ สวยมากเลยค่ะ เข้ามาถึงนะคะ ก็จะเป็นประวัติของท่านปรมาจารย์นะคะ อยู่ที่ข้างฝาผนังนะคะ เป็นมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาจีน ท่านชื่อเอ่อท่านอาจารย์ ซิงหวินนะคะ อ่าปรมาจารย์วัดโฝวกวงซันนะคะ มาชมความสวยงามของวัดกันค่ะ
ภายในศาสนสถานกว้างขวาง ตัวอาคารงดงามอลังการ ด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมตามแบบฉบับวัดทางไต้หวันค่ะ
เดี๋ยวจะเข้าไปไหว้พระข้างในนะคะ เดี๋ยวตามอุ้มาเลยค่ะ
ตอนนี้ในวิหารกลางกำลังมีพิธีสวดมนต์พอดีเลยค่ะ จะจัดทุกวันอาทิตย์เวลา สิบโมงถึงเที่ยง ภายในอาคารสวยงามวิจิตรการตา ประดิษฐานรูปหล่อพระพุทธเจ้า ซึ่งองค์พระประธานทั้งสามองค์จะมีสีทองสวยงามอร่ามตามากเลยค่ะ
นี่ค่ะเข้าไปสวดมนต์นะคะ เป็นบทสวดของจีนนะคะ ข้างในก็จะมี ทั้งพุทธศาสนิกชนนะคะ ทั้งชาวไทยชาวจีนนะคะ และก็ก่อนออกมานะคะ ก็ได้ร่วมทำบุญด้วยค่ะ ระฆังที่นี่ห้ามตีนะคะ ฝาผนังนะคะ เป็นกระเบื้องค่ะ แล้วก็มีภาษาจีน แล้วก็มีรูปนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ
และถ้ามองจากอาคารตรงนี้ไป เราจะเห็นเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ด้วยค่ะ
ตอนนี้ตากล้องกำลังจะพาไปเดินไปตรงไหนอะคะ
ครับไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม
อยู่ตรงไหนอะคะ
ด้านด้านข้างของโบสถ์ครับ
ด้านข้างของโบสถ์เดี๋ยวนะคะโออยู่ที่ด้านหน้าเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เรามาสักการะแล้วก็เรามาถ่ายรูปสวยๆกันค่ะ
ด้านหน้าเจ้าแม่กวนอิมจะเป็นสวนหย่อมนะคะ แล้วมีน้ำตกค่ะ ในส่วนของรอบๆอาคารจะตกแต่งสวนแบบจีนค่ะ ใต้เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ เป็นอาคารประดิษฐานรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมสี่ปางด้วยกันค่ะ ประกอบด้วยปางประธานบุตร ปางประธานพร ปางประธานทรัพย์ และปางประธานโชคลาภค่ะ
คือ วัดไต้หวัน วัดไต้หวัน วัดไทหวาไทหวา โฝวกวงซัน Temple โฝวกวงซัน
佛光山Temple.
โฝวกวงซันไทหวา Temple You
My friend.
my friend
Yes.
uh, uh, boyfriend
No. My friend.
my friend friend เพื่อนเพื่อน
<laughs> Yes. Friend.
เพื่อนไทยภาษาไทย
ภาษาไทยเพื่อน
พันเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอเค来
เพื่อน
万华，万华，
We go both เอ่ออ๋อ we
台北市万华万
ตั้งสุย
淡水海西
สี่
西西，从这边穿过去，穿。
เมื่อกี้ค่ะ ท่านรองเจ้าอาวาสที่วัดนะคะ ชวนอุกับเพื่อนๆเข้าไปทานชาด้วยกัน และท่านก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ รวมถึงเล่าเรื่องประวัติของวัดให้ฟังค่ะ ท่านพูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย ภาษาไทยได้เยอะ มากกว่าภาษาอังกฤษ แล้วก็พูดจีนผสมนะคะ ฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง แล้วก็ได้ ถ่ายรูปกับท่านด้วยนะคะ แล้วก็พวกเราหลังจากไปทานชาทุกคนก็ได้ของกำนันนะคะกลับด้าน ของกำนันจากท่านรองเจ้าอาวาสนะคะ แล้วท่านก็บอกว่าให้เรามาเที่ยวบ่อยๆด้วยนะคะ เอาเอาไปโชว์ใกล้ๆหน่อย นี่นะคะ ขอขอบคุณท่านรองเจ้าอาวาสค่ะ
สำหรับที่นี่นะคะ นอกจากจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและพักผ่อนหย่อนใจแล้ว ยังถือเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามและน่าสนใจ สำหรับใครที่ชื่นชอบการถ่ายรูป หรือคิดถึงบรรยากาศวัดแบบจีนหรือไต้หวัน อูแนะนำเป็นวัดโฝวกวงซันเลยนะคะ รับรองว่าจะรู้สึกประทับใจและอิ่มเอมใจแน่นอนค่ะ
อูกับเพื่อนก็อยู่ที่นี่กันมาครบประมาณเกือบสามชั่วโมงแล้วค่ะ ถึงเวลาที่ต้องกลับแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงคราวหน้าจะพาไปเที่ยวนะคะ สถานที่สวยๆ น่ารักน่ารักอีกครั้งนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ช่องเที่ยวไปลืมไปกับอุ๊ไซเมอร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย